ทีมนะครับก็ประจำด้านหน้านะครับ ทีมนะครับเข้าสู่ที่ให้มันนะครับจากกิจกรรมผาเงาคัพครั้งที่ 2นะครับณสนามโรงเรียนบ้านสมพวกนะครับเจ้าของโครงการเราจะได้มอบนะครับรางวัลสนับสนุนครับท่านที่ท่าน รวมถึงนักแข่งขันนักกีฬาทุกท่านนะครับ 2568 นะครับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลผาเงาคัพครั้งที่ 2 ในวันที่ 20 ของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย กีฬาเวลา 8:45 น.พิธีเปิดการแข่งขัน พิธีเป็นโครงการจัดการแข่งขันกีฬา
กีฬานะครับและนักกีฬาทุกท่านนะครับกับผมนะครับนายพลภพ มานะมนตรีกุลนะครับนายกเทศ ในครั้งหนึ่งและยังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนนี้ทั้งนี้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากเด็กเยาวชนประชาชนตำบลเวียงทุกท่านที่มาร่วมแข่งขัน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมในโอกาสนี้ขอให้การแข่งขันในครั้งนี้สำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์และขอให้นักกีฬาทุกท่านเล่นด้วยน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะครับในส่วนของการแข่งขันในครั้งนี้ผมคิดว่าคงได้ประสบการณ์ในการใช้ทักษะความรู้ความสามารถของ เยาวชนของเราทุกคนนะครับ
การแข่งขันคู่แรกนะครับ ก็พบกับทีมตกร่วงนะครับ ลานาโฮมนะครับพบกับทีมเรา เชิญคณะกรรมการของแถวนะครับ ได้มอบน้ำดื่มนะครับวันนี้ก็ครับจริงๆรถมอเตอร์ไซค์นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับอยู่ สาขา2ได้เนาะ โอเคครับสาขา2 FC ของเรานะครับวันนี้นะครับขอทุกท่านนะครับครับ ผาเงาคัพครั้งที่2ได้แก่ทีมสมพวกลานาโฮมและทีมของเราขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาเข้าสู่สนามในบัดนี้ นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตัวได้ ก็ได้สนาม ยิงปืนนะครับสมาคมยิงปืนลุ่มน้ำโขงนะครับหมู่2นะครับณคลังแสงไกลอำเภอเมืองนะครับกำนันตำบล ภูทรวังนะครับ ครัวเจ้าป้านะครับคุณจักริด ต่อไปนี้นะครับนักกีฬาสองทีมนะครับทำความคุ้น ขึ้นมานะครับ แต่อยู่ในเส้นของตัวเอง
ประสบการณ์เป็น แข้งครับผมน้อย กราบนมัสการนะครับพระคุณเจ้านะครับท่านประธานทุกท่านนะครับได้ นักเปิดตาลายนะครับเดี๋ยวผมลงตรงมาครับจับไปแล้วครับผู้รักษาประตูจับไว้ครับโอ้โห นะครับได้หมด ทีมแม่สายนะครับ ที่ใกล้อำเภอเชียง นะครับ ลูกไฟวงนะครับ ร้าน สนามยิงปืนนะครับลุ่มน้ำโขง เรามีผู้จับนะครับห้ามรั่วไหลนะครับกับลามาโฮมหมายเลข1 จังหวัดแพร่นะครับที่สนับสนุนนะครับกำลังใจมาเมื่อวานเย็นนะครับ
หมดไปแล้วนะครับที่ได้ค่าพิธีกรมา 1,500 นะครับ มาเชียร์แล้วครับวันนี้นะครับ ตีเสมอได้หรือเปล่า
เตรียมพร้อมนะครับตอนนี้สมบัติยิงได้ เอาละครับเหนียวๆนะครับ ยิง
ประตูจะรักษา เปิดเมืองกานะครับ พวกลามาโฮมเบอร์8ครับนายต้นนะครับ จะยิงเข้าไหมโอ้ พวก
อยู่เล่นเกมยาว หมดเวลาการแข่งขันนะครับ 2 3 4 2 5 6 8ครับ ยังไม่สามารถทำประตูได้ครับแต่ยังเล่นเกมเร็ว ค่อนข้างที่จะลุ้นพอสมควรนะครับ ได้แก่ FC Ladies and gentlemen, Thailand football and the worldwide 6 7 8 9 10 เอาเห็นน้อยเนาะได้ไปเยอะนะครับ
นักกีฬาเคารพเลยครับ
ก็เลยเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลเวียงนายพลภพมานะมนตรี2นะครับ เป็นทีมของสภาพบตกรวกครับ กีฬาประชาชนและเยาวชนนะครับชิงถ้วยรางวัล นะครับ เราก็จะทำ แบบนี้ต่อไปอาจจะเป็นในชุดของผู้สูงอายุนะครับเพิ่มว่าจะจัดกิจกรรมมวยไทยอยู่นะครับแต่ นะครับตอนนี้สมรวกนำทีมโด่งไปเลย โอ้โห1-0 โอ้โหดูว่ากองหลัง ทีมอยู่นะครับ ข้างสนามได้นะครับ เอาละครับลูกกลมๆนะครับ สมรวกสบคำยังครองบอลได้อยู่ ครับ ครองบอลอยู่จะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ แต่นี้ลูกเตะเขาสบคำครับส่งยิงยาวขึ้นมานะครับได้ สมรวกยังโต้กลับอยู่
ผ่านไปแล้วก็โอ้โห กองหลัง
สบคำก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับ
ตกลวกก็ได้บอล
นักกีฬาเลยครับลำดับต่อไปครับทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลเวียงครับจะได้มอบซองน้ำใจ สนับสนุนให้แก่เยาวชนทั้งสอง ไอ้แป๊บนึง ครับทีมบ้านสบคำนะครับ คุณเอกชัยสุพรรณนะครับ ประวัติก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ และเป็นหัวหน้าประตูนะครับ จะได้ลงแข่ง ที่รู้จักกันนะครับมาแต่ละ
ครับตบมือให้ได้แก่เยาวชนนะครับเอาละครับนะครับทีมชาตินะ
แล้วก็จะมีการยิงประตู
หนึ่งลังหนึ่งลังหนึ่งลัง
ยัง นะครับหาจังหวะนะครับ
ยังเล่นนะครับยังเล่นต่อไปนะครับ
สำหรับทีมห้วยเกียง CS นะครับเป็นแชมป์เก่านะครับของเกมนี้
เกี่ยวเลยครับเกี่ยวเลย
แล้วลุงหนังนั้นตั้งยาให้ครับไม่ว่าที่ไหนชนะทีละ500ครับ ขอเสียงตบมือให้ทีมงานของ
อาคมสังขวดีที่ใหญ่และยังมีสอทอแมวจากเขต2
วันนี้นะครับท่านนายกติดภาระอยู่ที่กรุงเทพนะครับจำเป็น
ทักทายทีละลูกก่อน ลูกไปเดินแกนของปีกซ้ายไม่เกี่ยว ได้ลูกเลือกมา ส่วนกองหลัง ส่งให้กองหลังไม่เกี่ยว ครับ ออกไป ได้แค่แต้ม
4-1
3โดนทางยิงกลับไปไหนไม่หมด เอา มาแล้วครับเฮ้ยยังไม่ลงยังไม่พอเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ได้ไงได้ไงได้ไงลงมาลง
<laughs>
ของผมจะซ้อมหันหมดเลย
สงกรานต์นะครับน้องสงกรานต์อาทิตย์อีก100 บาทเงินสด
และเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ
โอเค
ครับเนาะ เขาเอาอย่างคุณลินว่านะครับเด้อผู้กองเชียร์เขานะครับ เพราะว่าคณะกรรมการตัดสิน คนตำบลเวียงอย่างเดียวนะครับ
ลูกแรกครับ
ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อไปเป็นคนที่สอง สะโพกจะได้เตะก่อนนะครับ มีรูด้วย เพื่อความเป็นกลางนะครับ ปีหน้าเขาจะขึ้นสว่างสวย
ไม่ว่าสำรวกห้วยเกียงเราจะบนด้วยกันครับ
ทั้งเก้า คนที่สองอยู่
แต่ลูกนี้ที่3ถือว่าลูกตัดสินถ้าเสมอกันเอาอีกครั้งหนึ่ง
พี่น้องครับ พี่น้องเราไผ่เมียมันเข้าไปก่อนได้เลยครับ
นะครับรวมทั้งสิ้นจำนวน8ทีมนะครับ ลำดับ2ก็เรียนเชิญนะครับ ลำดับที่3ก็เรียนเชิญผู้แทนจากทีมห้าม รั่วไหลครับครับ ที่5ครับขอเชิญผู้แทนจากทีม และโดยรางวัลที่2 168วันที่ 20 กันยายน คุณชัยวงศ์นะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราก็จะได้มอบ ได้เชิญท่านสมรัตน์ กีฬาทุกท่านครับประจำที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่ง
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงแสน กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเวียงสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเวียงนายพลมานะมนตรีกุลนายกเทศมนตรีตำบลเวียง ผาเงาคัพ ครั้งที่ 2ขอชื่นชมและยินดีขอขอบคุณทุกท่านที่ และขอปิดการแข่งขันกีฬา2ณบัดนี้ครับ
ด้วยสำนึก ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอขอบคุณการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหญิงคนผาเงาคัพครั้งที่ 2เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะ